มื้อนี้เราจะมารีวิวการซื้อของจากแอป Supper Sport
ไม่เห็นสวัสดีก่อนเลย
ฮะ
ไม่เห็นสวัสดี
อ๋อ สวัสดีค่ะ เพจบ้านนานะคะ แอปนี้เพจก็หูดี <laughs> ดีใจแฮงเกิบมาแล้วเกิบมาแล้ว อันนี้เราจะมารีวิวการซื้อเกิบจาก Supper Sport นะคะ มันเป็นช็อปใน นี่แกสดๆเลย นี่ มันเป็นช็อปอยู่ในห้างนะคะ แล้วนี่ซื้อผ่านแอป ซื้อเกิบค่ะเกิบไนกี้ ไนกี้ เกิบไนกี้ข้องเป็นสีส้มแต่ว่าข้างในแท้แดมตอนเขาซื้อเขาก็ไปซื้ออยู่ในแอปค่ะ แอปมันชื่อว่า Supper Sport นะคะ เข้าไปในแอปช่วงนี้มันก็สิลดแน่คือตัวนี้มันก็สิมีวิธีทั้งจ่ายเงินสด โอน เก็บปลายทางนี่บ่เห็นนะคะแล้วก็ตัดผ่านบัตรเครดิต แต่ว่าอันนี้คือเขาใส่ตัดผ่านบัตรเครดิตนะคะ ตัดผ่านบัตรเครดิต คือรองเท้าคู่นี่เนี่ย เกิบคู่นี่น่ะมันลดเฮาก็บางเทื่อเฮาก็เบิ่งในไลฟ์ที่มันไลฟ์สดขายมันจะถูกค่ะ อันนั้นจะถูกเด้อแล้วก็เฮาก็แคปคู่ที่เกิบที่เฮาอยากได้ ไปหาใน Supper Sport นะคะ แล้วก็ระบุเบอร์สีต่างๆ แต่มันก็สิส่งอันสรุปการสั่งซื้อเกิบซื้อของซื้อชุดชั้นในหยังก็ว่าไปนะคะใบเสร็จแล้วก็บิลทุกอย่างให้เฮามาข้อดีอย่างหนึ่งของการซื้อตัวนี้คือมีส่วนลดหนึ่งอันแรกถ้าเฮาเปิดใช้อันอิหยังก็ SP Call Center ของมันนะคะคือมันก็จะให้ลดอีก300อันนี้ไปซื้อในไลฟ์สดอีกลดอีกคู่เนี่ยกะจื่อบ่ได้ค่ะราคาเต็มนะ คือบางพี่น้อง3,000กว่าเหลืออยู่1,800นี่1,800เนี่ยพันเนี่ยลดของแท้เนี่ยเพียเพียเออ อันนี้เฮากลับมาเบิ่งที่นี่พอเฮาตายใจตัดบัตรเครดิตเนาะมันก็สิให้เฮาส่งให้มันสิส่งลิงก์เข้ามาค่ะ ให้เฮาเข้าไปจ่ายในแอปเอง มีขั้นตอนในการลงเลขบัตรลงวันที่ในการยืนยัน แบบมีเลข TOP ส่งกลับคืนมากะใช้ได้ปลอดภัยระดับหนึ่งค่ะบางที่นี่แต่ว่าเฮาอยากตอนจ่ายเงินแล้วเฮาก็บ่ต้องให้มันจำข้อมูลบัตรเฮานะเฮาเกิดจ่ายผ่านบัตรเนาะบางที่เนี่ยเฮาก็จ่ายพอจ่ายแล้วเฮาก็ส่งเอกสารแคปหน้าจอที่เฮาเป็นใบเสร็จน่ะส่งไปให้ในทางไลน์ให้เขาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งแล้วเฮาก็ส่งที่อยู่เฮาที่เฮาจะให้เขาส่งของมาให้รู้สึกว่าใช้เวลาส่งใช้เวลาสั่งอันนี้สั่งพฤหัสหรือศุกร์เนี่ยค่ะ เนี่ย วันที่2มื้อที่สั่งนะคะ วันที่2เออ วันที่2มื้อนี้วันที่5อุ้ยว่าอยู่ได้พี่น้องมื้อนี้วันที่5โอเคอยู่ บานที่นี่โอ้ถ้าบ่ติดวันหยุดก็คือสิฮอดตั้งแต่เมื่อวาน อันนี้เป็นกล่องเฮาก็มาสำรวจเบิ่งของเนาะ นี่นี่นี่เอามาใกล้ๆเพียไนกี้นี่ อันนี้เกิบแลนค่ะ เกิบแลนงามอยู่ค่ะพี่น้อง แต่ว่าสีตอนที่เบิ่งเนี่ยอาจสิบ่ถูกใจปานใดแต่ว่าเออออกมาก็โอเคเด้นี่ค่ะ เพื่อน มันก็สิมีให้เลือกเบอร์เนาะ เบอร์มันก็สิเป็น US หรือ UK จังซี่นะคะ เบอร์6หรือเบอร์หยังเบอร์ มันก็สิมีตารางให้เราเบิ่งอยู่นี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 ่เบอร์มันจะอยู่ในเกิบ อันนี้ US คือเบอร์8ค่ะ เบอร์8เบอร์8นี่คนที่ใส่คือใส่ขนาด39ค่ะ แต่ว่าบ่ต้องจำบ่ต้องจื่อเพราะว่าในแอปมันสิมีตารางเปรียบเทียบให้เบิ่งอยู่ สรุปว่า การสั่งซื้อออนไลน์ครั้งนี้ผ่าน